และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ชายคนนี้รักประเทศไทย โดยเขาได้พูดไว้ว่า ถ้าผมต้องอธิบายเป็นคำเดียว ว่าทำไมประเทศไทยถึงเป็นประเทศที่น่าอยู่มาก คำนั้นก็คือพลังงาน พลังงานของประเทศไทยมันเป็นพลังงานที่ส่งต่อความสุขความรู้สึกดีๆได้ พวกเขาเรียกที่นี่ว่าดินแดนแห่งรอยยิ้ม และเพราะมันเป็นแบบนั้นจริงๆ คุณจะเห็นได้จากตัวคนไทยเอง และยังเห็นได้จากนักเดินทางหรือชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ที่นี่ด้วย ผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง เมื่อคืนผมนั่งชิลอยู่ที่ชายหาดตอนพระอาทิตย์ตก ผมนั่งอยู่คนเดียวเพราะเพิ่งทำงานเสร็จแล้วมีหนุ่มไทย3คนเดินผ่านมา พวกเขากำลังสนุกกับตัวเอง ถือเบียร์อยู่ในมือ แล้วพวกเขาก็เข้ามาหาผม พูดว่าชน พร้อมกับยิ้ม แล้วก็ชมเสื้อของผม เพราะวันนั้นผมใส่เสื้อทีมสเปอร์ส เวลาคุณใส่เสื้อบอลอยู่ที่นี่ คนไทยมักจะเข้ามาคุยกับคุณเกี่ยวกับมัน อีกตัวอย่างคือเวลาคุณมาอยู่ที่นี่ คุณจะได้เห็นความยากจนมากกว่าที่คุณเคยเห็นที่บ้านเกิดของคุณ ประเทศนี้มีความเหลื่อมล้ำเยอะ มันไม่ได้พัฒนาเท่ากับประเทศอื่นในหลายๆด้าน แต่แม้แต่คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ยากจน อย่างพวกที่มีร้านอาหารเล็กๆอยู่ริมถนน และอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆข้างหลังร้าน บางทีก็มีทั้งครอบครัวอยู่รวมกันในห้องเดียว พวกเขากลับยังดูมีความสุขและพอใจกับชีวิต พวกเขาไม่เคยดูขมขื่น อิจฉา หรือแสดงท่าทีเป็นศัตรูกับใครเลย พวกเขาเป็นมิตร ไว้ใจกัน ช่วยเหลือกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แน่นอนว่าบางครั้งคุณก็อาจเจอคนอารมณ์เสีย เช่นคนขับตุกๆบางคนที่ดูโกรธง่าย และไม่เป็นมิตร แต่พวกเขาเป็นข้อยกเว้น ไม่ใช่สิ่งที่พบเห็นโดยทั่วไป เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วคนไทยจะเป็นมิตร ร่าเริง ชิลๆ ขี้เล่น หัวเราะง่าย และเมื่อคุณอยู่ท่ามกลางพลังงานแบบนี้มันก็จะแพร่ถึงคุณได้ ในทางเดียวกัน ถ้าคุณอยู่ในอังกฤษที่เต็มไปด้วยคนบ่นและหดหู่ มันก็จะส่งผลต่อคุณเหมือนกัน ดังนั้นเมื่อคุณมาอยู่ที่ประเทศไทย คุณจะสัมผัสได้ถึงสิ่งนี้ มันเป็นความรู้สึกที่ปลดปล่อย และเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ที่ให้ความรู้สึกอิสระ คุณตื่นขึ้นมาตอนเช้า ได้ยินเสียงนกแปลกๆ เห็นต้นปาล์มรอบตัว มีแสงแดดจ้าขี่มอเตอร์ไซค์ที่สามารถหาซื้อได้ง่าย ออกจากอพาร์ตเมนต์ที่คุณอาจจะหาเช่าได้ภายในวันเดียว โดยไม่ต้องทำเอกสารยุ่งยาก เพราะเจ้าของที่พักไว้ใจคุณให้จ่ายเงินล่วงหน้า หรือบางครั้งอาจจ่ายทีหลังก็ยังได้ สิ่งเหล่านี้ทำให้ชีวิตเรียบง่ายขึ้น สนุกขึ้น และมีความสุขขึ้นเสมอ คุณรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงชอบอยู่ประเทศไทย เพราะการตัดสินใจที่ยากที่สุดของฉันในวันนี้คือ ฉันจะกินอะไรเป็นมื้อเย็น ฉันจะสั่งอะไรจาก Grab ดี ฉันรักสิ่งนี้มากๆเลย ฉันแทบไม่ต้องทำอาหารเองเลย ฉันสามารถสั่งอาหารได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้า มื้อกลางวัน หรือมื้อเย็น ฉันสามารถสั่งอาหารหรือออกไปกินที่ร้านได้ และมันก็ราคาถูกมาก แต่ปัญหาคือ ฉันเลือกไม่ได้ ฉันสามารถกินอาหารไทย อาหารเกาหลี อาหารอินเดีย หรืออาหารอเมริกันก็ได้ ฉันมีตัวเลือกมากมายจนฉันไม่รู้จะเลือกอะไร และทุกอย่างก็ถูกมาก ค่าจัดส่งก็แค่ไม่ถึง 1 ดอลลาร์ เทียบกับ Uber Eats หรืออะไรพวกนั้นที่ต้องจ่ายค่าส่งประมาณ 10 ดอลลาร์ ค่าจัดส่งที่แพงที่สุดที่ฉันเคยจ่ายไปคือ 15 ดอลลาร์ นั่นเป็นเพราะฉันสั่งอาหารเกาหลีไป 3-4 อย่างจากเมนู แล้วสุดท้ายฉันก็แบ่งมันออกมาเป็น 4 มื้อ ดังนั้นถ้าคิดดูดีๆ ฉันก็ไม่ได้จ่ายแพงต่อมื้อเลย ยังไงก็ตาม ฉันเลือกไม่ได้เลยว่าจะกินอะไร และฉันต้องใช้โอกาสนี้ให้คุ้มค่า เพราะฉันรู้ว่าฉันจะคิดถึงมันแน่ๆ ฉันจะคิดถึงการที่สามารถเข้าถึงอาหารหลากหลายได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกว่าการกินข้าวนอกบ้านแล้วจะหมดตัว สิ่งที่ทำให้ผมตกใจมากเมื่อมาถึงประเทศไทยก็คือ ที่นี่มีมอเตอร์ไซค์เยอะมาก แน่นอนว่ามันเป็นวิธีเดินทางที่สะดวกในประเทศไทย และตามกฎหมายไทย ทุกคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ต้องสวมหมวกกันน็อกใช่ไหม แต่คนที่นี่ไม่เอาหมวกกันน็อกขึ้นไปเก็บบนห้องของตัวเอง พวกเขาจะวางหมวกกันน็อกทิ้งไว้บนรถมอเตอร์ไซค์เลย ซึ่งผมนึกไม่ออกเลยว่ามันจะเป็นไปได้ใน UK ถ้าเป็นที่นั่น หมวกกันน็อกพวกนี้คงหายไปหมดแล้ว แล้วคงมีร้านขายหมวกกันน็อกมือสองเปิดขึ้นมาอีกสัก 5 ร้านแน่ๆ นี่เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าคนไทยมีความไว้วางใจทางสังคมสูงมาก มันเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมจริงๆ ประเทศนี้สุดยอดไปเลย